พี่หลุยครับ ตอนนี้เรามีประเด็นเรื่องที่ว่าบริษัทประกันเนี่ยปฏิเสธไม่ต่อสัญญาประกันสุขภาพให้กับลูกค้าบางเคส และอย่างนี้เราจะมีวิธีปกป้องลูกค้าเรายังไงให้เขาไม่ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้คะ
โอเค เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ เพราะว่าการที่ลูกค้าคนหนึ่ง อยากที่จะมีประกันสุขภาพ เขาก็ย่อมอยากจะให้มันคุ้มครองเขาไปจนถึงอายุ 99 หรือนานที่สุดใช่ไหมครับ
อืม อืม
แล้วทำไมบริษัทประกัน ถึงจะมีสิทธิ์ไปยกเลิกประกันสุขภาพของเขา
อืม
หรือ ไม่ต่ออายุ
อืม
สัญญาประกันสุขภาพของเขาเนาะ ประเด็นแรกที่ต้องคุยกันก่อนเลยก็คือสิทธิ์ที่จะไม่ต่ออายุประกันสุขภาพให้กับลูกค้าเนี่ย บริษัทประกันมีไหม
อืมนั่นน่ะสิ
คำตอบถ้าเป็นกรมธรรม์รุ่นเก่าๆเนี่ย <coughs> มันจะเขียนไว้ในกรมธรรม์เลยว่าบริษัทประกันมีสิทธิ์ที่จะ ไม่ต่อสัญญาให้ลูกค้านะแล้วมันเป็นสิทธิ์ขาดของบริษัทด้วย
อ่า
เกิดเขาไม่อยากขายหรือคุณเคลมเยอะหรือนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเขาเป็นสิทธิ์ขาดของเขา
อืม
แต่ถ้าเป็นกรมธรรม์รุ่นใหม่ๆเนี่ยการที่บริษัทจะมีสิทธิ์ไม่ต่อสัญญาให้ลูกค้าเนี่ย มันต้องมีเงื่อนไขบางอย่าง
อ่า
ซึ่งคำถามต่อมาก็คือแล้วไอ้รุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยมันแบ่งกันตรงไหนมันแบ่งกันที่8พฤศจิกายน 2564เส้นจุดตัดมันอยู่ตรงนี้นะ
อืม อือหือ
<coughs> จุดจัดตรงนี้ ก็คือมันมีคำสั่งนายทะเบียนซึ่งก็คือคปภ.ที่เป็น regulator ของอุตสาหกรรมประกันชีวิตในประเทศไทยนะครับบอกว่ากรมธรรม์หลังจากช่วงเวลานี้จะต้องเป็น
อ่าฮะ
New Health Standard หรือประกันสุขภาพในมาตรฐานใหม่
อืม
ซึ่งมันมีรายละเอียดมากมายแหละแต่รายละเอียดที่สำคัญในส่วนที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ก็คือบริษัทประกันเนี่ยจะสงวนสิทธิ์ไม่ต่อสัญญาให้กับลูกค้าได้ ในบางเงื่อนไขเท่านั้น ซึ่งการที่เราจะปกป้องลูกค้าของเราให้ไม่ต้องเจอสถานการณ์นั้นก็หมายความว่าเราต้องไม่ทำให้เงื่อนไขที่บริษัทประกันเขาจะยกเลิกการต่อสัญญาเนี่ย เกิดขึ้นถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ครับแล้วไอ้เงื่อนไขที่ว่ามันคืออะไรบ้าง
อืม
ข้อ1ต้องแถลงสุขภาพตามความเป็นจริงแต่การไม่แถลงตามความเป็นจริง หรือการปิดบังประวัติ ที่จะทำให้บริษัทสงวนสิทธิ์ไม่ต่ออายุสัญญาเพิ่มเติมเราเนี่ยมันต้องเป็นประวัติสุขภาพในแบบที่ 1 ถ้าบริษัทประกันรู้นะ เขาจะไม่ทำประกันให้คุณ
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่ต้นนะ
อืม
หรือถ้าบริษัทประกันรู้เขาจะ เพิ่มเบี้ยประกันคุณ
อืม
เพราะว่าคุณอาจจะมีค่าความดัน ค่าไขมันหรือค่าอะไรที่มันไม่ดีไม่งามบางอย่างที่ทำให้สุขภาพเนี่ย
อืม
ต่ำกว่ามาตรฐาน
อืม
นะครับหรือถ้าเขารู้แล้วเขาจะยกเว้นความคุ้มครองในส่วนนั้น
อืม
เพราะคุณเป็นมาก่อนเช่นคุณมีเนื้องอกที่มดลูกมาก่อน
อืม
แล้วคุณก็รู้ แล้วคุณก็มีประวัติ
อืม
แต่คุณไม่บอก ถ้าบริษัทประกันมารู้ที่หลัง เขามีสิทธิ์ที่จะไม่ต่ออายุคุณได้นะ
อ
ใช่ไหมครับ
ืม
สรุป นะคำว่าเราต้องแถลงประวัติในส่วนที่มีนัยสำคัญให้กับบริษัทประกันรู้ตั้งแต่ต้น
อา อืม
นะครับเงื่อนไขต่อไปข้อ2ก็คือการที่ผู้เอาประกันเนี่ยเรียกร้องการรักษาการเจ็บป่วย หรือการบาดเจ็บ โดยที่ไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์อธิบายอย่างง่ายที่สุดนะครับก็คือโรคหรือการบาดเจ็บแต่ละแบบเนี่ยมันมีความจำเป็นและมาตรฐานทางการแพทย์ที่เขียนไว้รองรับเสนอว่ามันจะต้องมีแนวทางการรักษาแบบไหน
อืม
ถ้าการรักษาครั้งนั้นอาจจะรักษาได้แบบที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็ได้คุณแค่รับยาเป็นผู้ป่วยนอกแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเคสแบบนี้แต่ว่าผู้เอาประกันอยากจะนอนโรงพยาบาลโดยที่คุณหมอบอกว่าไม่จำเป็นเคสเนี้ยมักจะเป็นเคสที่ถือว่าอยู่ในส่วนของนิยามเรียกร้องการรักษาโดยที่ไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ซึ่งเกิดขึ้นไม่บ่อยหรอก
อืม อา อืม อา
เงื่อนไขข้อที่3ก็คือการที่ผู้เอาประกันเรียกร้องเอาผลประโยชน์ค่าชดเชยการนอนโรงพยาบาลเกินรายได้ที่แท้จริงของตัวเอง
อา
ซึ่งรวมถึงทุกๆบริษัทเลยนะ
อืม
หมายความว่า ทำกับบริษัท A เท่านี้ทำกับบริษัท B เท่านี้ทำกับบริษัท C เท่านี้แล้วพอมารวมกัน3บริษัท มันเกินรายได้ที่แท้จริงที่คุณทำได้ในแต่ละปีเนี่ยถ้าบริษัทประกันเขารู้เขาตรวจสอบเจอนะ เขามีสิทธิ์ยกเลิก ประกันสุขภาพเราทันทีเลยยกตัวอย่างสมมุติออมรายได้ปีละ 1,200,000 บาท เยอะไปไหมหรือน้อยไป
แรงเกิน
นะ <laughs> ครับเป็นรายได้ต่อเดือน 100,000 เนาะแต่ว่าวิธีคิดของบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะถือว่าใน1ปี
อืม
คุณมีวันทำงานใน1ปีมี365วันแต่มันจะเป็นวันทำงานสัก264วัน
อืม
เอา1,200,000หารด้วย
264
264เท่ากับ 4,545 บาท จุด45 สตางค์
คือรายได้ต่อวัน
ใช่และคือสิทธิ์ที่คุณจะพึงซื้อสัญญาค่าชดเชยการนอนโรงพยาบาลจากบริษัททุกบริษัทซึ่งบริษัททุกบริษัทเวลาที่เราจะทำประกันนะคะเขาจะถามรายได้เราไว้อยู่แล้วแล้วเขาจะถามด้วยว่าคุณมีประกัน
อืม
แบบนี้กับบริษัทไหนไว้อยู่บ้างหรือเปล่า
อ
แล้วเขาจะไปชนกับรายได้ที่คุณแถลงไว้
ื ม อืม
ว่ามันสมเหตุสมผลกันไหม
อืม
เพราะถ้าคุณต้องการชดเชยรายได้ของตัวเองเนี่ยคุณทำได้วันละ 4,500 แต่คุณไปทำค่าชดเชยวันละ 20,000 เนี่ย
อืม
มันก็ผิดหลักการสรุป เราจะป้องกันสถานการณ์ที่ ลูกค้าของเราจะไม่โดนบริษัทไม่ต่อสัญญา
อืม อืม
ได้อย่างไรคำตอบก็กลับไปที่พื้นฐานเลย นะครับคือ 1 ก็เวลาจะทำประกันแถลงสุขภาพในส่วนที่มีนัยยะสำคัญให้ครบ
อืม
นะครับเวลาจะเคลมก็ปล่อยให้เป็นไปตามความจำเป็นทางการแพทย์ซึ่งก็ตามความเห็นของแพทย์นั่นแหละ
อืม
ใช่ไหมครับข้อ3ก็คือ มีรายได้เท่าไหร่ไม่ควรที่จะทำประกันที่มันชดเชยรายได้การนอนโรงพยาบาลนะ มากไปกว่ารายได้ที่เราหาได้จริง
อื
นะครับ3 ข้อนี้ถ้าเราทำได้กรมธรรม์เล่มนี้ก็จะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน
ม
ใดๆก็ตามประเด็นการไม่ต่อสัญญากับประเด็นการบอกล้างหรือโต้แย้งความสมบูรณ์ของสัญญาเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกัน
อืม
แต่ว่าไว้เดี๋ยวเราไว้พูดกันคลิปอื่น
โอเคครับ
ครับ